นั่งอย่างนี้ก็กลัว
ฟังเพลงพี่เขามาตั้งตั้งตั้งแต่เด็กนะครับ
คราวที่แล้วก็ได้ ฮะ
เพลงอะไรครับไอ้ที่ร้องพี่
อย่าร้องนะมันจะลอยขึ้นไปได้เอง
นี่ไง
เพลงเขาใช่ไหม
ปุ๊กกี้ชลาลา
ปุ๊กกี้ชลาลา เปิดเพลงและเต้นตามคำขอร้อง อาเล็กธีรเดชลองพูดสิ
อาเล็กธีรเดช
มีอะไรเล็ก
อาเล็กธีรเดชมีอะไรเล็กก็อาเล็กไงคะ อาเล็กธีรเดช
มีเพิร์ดเพิร์ด
มีอะไรเล็กวะ เริ่มมีอารมณ์ไม่มีอะไรเล็กป่ะคะ เขาน่าจะใหญ่อยู่นะคะอาเล็กอะค่ะ
โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์
เป็นอะไรกับโรเบิร์ตดาวนี่ซีเนียร์
ถ้าเป็น junior กับ senior เขาต้องเป็นลูกหรือเปล่าวะ พูดกับตัวเองนะคะ
พูดกับตัวเองว่า
เขาเป็นลูกชายของโรเบิร์ตดาวนีย์ซีเนียร์ค่ะ
ถูกต้อง ถ้าคำว่าอ้วนสำหรับเราพูดเบาๆก็เจ็บแล้วถ้ามีคนพูดใส่เราว่าอ้วน คือมันแรงกว่าเบาๆเราจะยังเจ็บไหม
อ้วนเบาๆก็เจ็บถ้าอ้วนดังๆ
เจ็บไหม
ก็ อ้วน
เจ็บไหม
เจ็บนิดๆอ้าวอ้วน วิก็เจ็บอยู่นะคะ
เจ็บไหมเอาว่าไง
เจ็บค่ะ
ถูกต้อง คุณนี่มันควายจริงๆ
เจ็บค่ะเจ็บค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเพิ่งบอก ถ้ามีคนพูดอย่างนี้กับคุณแสดงว่าใครเป็นควายจริงๆ
คุณนี่ ไม่มีใครเป็นควายจริงๆค่ะเราเป็นคนเราโกรธเขาเขาด่าเรา
อันนี้มันเป็นเรื่องของโจทย์
จังหวะแรกแยกไม่ออกเลยค่ะนึกว่าด่าหนู
อ๋อเป็นโจทย์เป็นโจทย์เป็นโจทย์ถูกต้อง ถ้าเพื่อนด่าเราว่าเธอมันนางกากีแสดงว่าเราใส่ชุดสีอะไร
สีอะไรก็ได้อ่ะ
ไม่ได้สีกากีอะไรหรอ
เปล่า ใส่สีอะไรก็ได้คนก็ด่าเราว่ากากีได้อยู่ดีอ่ะ
ก็เราใส่ยีนเงี้ย
เขาก็ด่ากากีได้ค่ะ
เขาด่าไงอะด่าไง โอเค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 
ยังไงดีวะ
ถูกต้อง จริงๆแล้วคำว่ากากีหมายถึงอีกา เพศอะไร
กากีหมายถึงอีกาเพศอะไร
อืม
กากี กา
แกเบาลงเรื่อยๆแล้วนะ
อีกาอีก็ผู้หญิงสิวะ ถ้าบอกว่าเป็นของเพศอะไรต้องเรียกไอกาสินี่อีกาไม่ได้หมายถึงอีกาด้วยแหละเอาจริงอะ กากีไม่ได้หมายถึงกาค่ะมันเป็นสีค่ะ
อ้าว
ไม่ได้หมายถึง
คุยกับใคร
เพศอะไรค่ะ
เอา
เขารู้
ใคร
มันเป็นสีค่ะสีกากี
อ๋อ อีกาเพศเมียนี่แหละ
เมื่อกี้บอกว่าไงนะ
ตรงๆเลย
ก็เมื่อกี้หนูก็ตอบถูกแล้วคุณอาก็วนไปวนมาหนูก็งง
เขาตอบตรงไหนอ่ะ
หนูบอกว่าไอกาอีกากับไอกาไงคะ
อันนั้นชวนอยู่ไม่ใช่เหรอ
หนูก็คุยกับตัวเองไปงั้นน่ะ
โอเคนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห ดูตาดูตาน่าสงสารเลยอ่ะ
สบายมากอยู่แล้ว
อืม แรด ที่ ที่เป็นสัตว์ป่าสงวนของไทยมีกี่นอ
แกจับดูดิแกจับดูแกจะรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจแล้วจะไม่มาจากไหน เดี๋ยว
ความรู้รอบตัวไม่มีเลยอะ
ได้ยินอะไรบ้างคะ รอบตัวอะไรคะ
รอบตัวแรดอะค่ะ มีหนึ่งหนอค่ะ
รู้ได้ไง
เพราะหนูแรดไงคะ
ถูกต้อง
ข้อนี้ถ้าตอบผิดอะเพื่อนในฝูงจะโกรธมาก
เพื่อนในกลุ่มข้อต่อไป แรด แรดขาวมีกี่นอ
แรดขาวก็ยังเป็นแรดอยู่ดีปะ มันจะมาปีส่งนงส่งนออะไรนอเดียวค่ะ
อันนี้ คุยกับตัวเองใช่ไหม
คุยกับแรดเพื่อนกันนี่แหละค่ะ
แรดแอฟริกา
อุ๊ย
มันจะมากกว่าหนึ่ง มันจะมีสอง
อ๋อ แรดแอฟริกา
แรดไม่ได้มีอยู่ที่เดียว
แรดอินเตอร์เราไม่ค่อยถนัด
แรดธรรมดาแรดขาวอันนี้เอาแรดอะไร
แรดมากค่ะ
เอาสีเอาสี
แรดขาวอมชมพู
แรดดำมีกี่นอ
แรดดำใกล้ตัวมากจริงๆแรดดำก็คือแรดดำไม่ใช่ฉันฉันจะประมาทเรื่องแรดไม่ได้แล้วอ่ะ ฉันประมาทเกินไปเมื่อกี้ฉันไม่รู้ว่ามันมีแรดอินเตอร์แอฟริกงแอฟริกาด้วย
ความรู้
นอเดียวค่ะ
นอเดียวก็ถือว่าเป็นตระกูลเดียวกับแรดแอฟริกาก็สองเหมือนกัน
เดี๋ยวรอพี่เป้ขึ้นมาก่อน ไม่อยู่ด้วยกันทำไมนักหนาคราวหน้ามันต้องเป็นอีเห็นแน่ๆเลยอะ
ไม่ใช่ครับ คราวหน้าเป็นคำนี้ครับราด คือชื่อของสัตว์ชนิดไหนเราจะไปเปลี่ยนแปลงความหมายเขา
ราดพูดเบาๆก็เจ็บ
ร่าน
ร่านมันต้องเป็นที่แบบว่าเอ้ย
ไอ้คืออะไร
แรดใช่แกปะวะ
คุยกันแรกซะแล้ว
เฮ้ยแกนั่นแหละ จะมีใครที่จะร่านได้เท่าแรดล่ะน่าจะเป็นถ้าหนูเดานะคะ
อ่าเดาเดา
หนูก็ว่าแรดแหละค่ะเพราะว่าแรดมันก็แอบร่านเหมือนกัน
ถึงตอบแรกล่ะ
ก็แรดมันได้แรดอะ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะมันเป็นหนอนชนิดหนึ่งของหนอนหนอนชนิดหนึ่งเป็นหนอนผีเสื้ออืม
ด่าแรดไปอีกแล้วขอโทษนะแรด คราวที่แล้วก็ด่าตัวเงินตัวทองตะกวดไปเนาะ
เออแรกเขาก็คงจะสงบเสงี่ยมเดินก็ลำพังของเขาไปเนี่ยนะห้าข้อติดลงมา เออเราก็ไม่รู้นะทำไมแรดแล้วทำไมต้องโกรธควายต้องโกรธอะไรเพราะว่าเราสอนให้ให้รู้สึกว่าไม่มันไม่ดีเนาะ
มันไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีนะแต่จริงๆมันไม่รู้เราก็ไม่รู้
ไม่ต้องมองหนูก็ได้ ไม่ชอบจริงๆ
พูดเลย